โอ้โห Overwatch หนึ่งครับผม <laughs> สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านกับผม gongza นะครับ วันนี้ท่านกันในเกม Overwatch ภาคหนึ่งนะครับผมซึ่งวันนี้มีเรื่องอยากพูด ผมเชื่อว่าหลายคนบางคนยังไม่ทราบนะครับในส่วนของ Loot Box นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนเป็นต้นไปนะ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย Loot Box จะไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ และ Loot Box ใครดองไว้จะถูกเปิดทั้งหมดครับในวันที่ ห้า ตุลาหรือว่าวันที่ Overwatch เปิดฟรีนะครับ ผมเรียกได้ว่า <laughs> วันนี้มาเล่นกันสักหน่อยแล้วกันครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนเล่นเกมนี้เลยนะในส่วนของ skin นะ โอเค ซึ่งก่อนไปดูลืมกดไลค์กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ เปิดกล่องเล่นกันก่อนเลยนะครับ ผมก็เรียกได้ว่าณตอนนี้ เอ่อเรียกได้ว่าอนาคตที่จะถึงนี้นะในส่วนของวันที่ หนึ่ง กันยานะ loot box ใน Overwatch จะไม่มีขายแล้วนะครับ ก็ <laughs> จริงๆณตอนนี้ที่ใครยังมีเกมอยู่ก็สามารถฟาร์มได้นะครับ ก็ยังฟาร์มได้อยู่ซึ่งฟาร์มไว้ดองไว้แล้วมันก็จะไปถูกเปิดในวันที่ ห้า ตุลาหรือว่าวันที่เกม Overwatch สอง เนี่ยเปิดฟรีเล่นกันได้ทั่วโลกนะครับผมก็เรียกได้ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นเกมนี้นะครับก็ต่างชื่นชอบในส่วนของ skin นะครับมากๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้สำหรับผมนะควรรีบฟาร์มกล่องกันเอาไว้ เพราะว่า skin ต่างๆ ก็คือจะต้องไปปลดล็อกในภาคสองละมั้งนะครับไม่รู้ต้องใช้เงินตรงนี้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเปิดกล่องได้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะไม่ต้องไปไปหาในภาคสองนะเดี๋ยวผมไปนั่งเล่นเกมมันดีกว่าแล้วก็นั่งพูดคุยกันเนาะ Now arriving to Ilios นะครับผมอ่ะซึ่งในส่วนของเกมนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับหรือว่าคนที่ซื้อ Overwatch มาเนี่ย หลายๆคนผมเชื่อแหละว่าถูกใจเกมนี้หรือชื่นชอบเกมนี้จาก skin เพราะว่า skin ในเกมนี้คือบอกเลยว่าสวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็น skin ทอง skin โดยเฉพาะ skin ทองนี่คือสวยจริง หลายๆ skin เลยนะครับผมเรียกว่าแล้วแต่แล้วแต่ละช่วงในส่วนของ แต่ละอีเวนต์นะครับแต่ละอีเวนต์ก็จะมีธีมของมันซึ่ง skin แต่ละตัวเนี่ยคือสวยมากครับมีคนถามตัวจริงไหมครับผมบอกเลยว่าตัวปลอมอ่ะพูดกันต่อนะครับผมนะครับก็เรียกว่า ในส่วนของ skin เป็นสิ่งสำคัญมากดังนั้นถ้า loot box ถูกเอาออกไปเนี่ยก็ทำให้ player หรือว่าในภาคสองเนี่ยคือจริงๆตอนนี้ผมพูดไม่ได้ผมไม่สามารถพูดได้ว่าในภาคสองอ่ะในส่วนของเรื่อง skin จะเป็นยังไงจะใช้เงินอะไรปลดเพราะว่าผมก็ยังไม่มีข่าวตรงนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่า เรียกว่าไว้อะไรระบบ loot box เพราะว่าเกมนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคน โดยเฉพาะผมนะฮะน่าจะหมดตังค์กันไปเยอะ <laughs> loot box นะ นะครับผม หมดเยอะจริงนะอุ้ยสวยมากเพื่อน อ้าว หมดกันเยอะจริงนะ เพราะว่าเรียกว่า loot box นี่คือแบบเป็นสิ่งที่ <laughs> หมดเยอะจริงนะ หลายๆคนนะครับผมก็เติมไปราวๆราวๆเยอะอยู่อะราวๆเท่าไหร่วะ น่าจะหลัก สี่ห้าพันเลยมั้ง เกือบหมื่นแล้วมั้ง <laughs> นะครับผม เติมเยอะจริงนะครับ เออ คือเติมเยอะมากครับ ช่วงหนึ่งที่แบบนั่งนั่งเติมอะนะครับ เออ นั่งเล่นงงๆตัวเองเหมือนกันนะฮะ โอเค reload ก่อน เอ้ากระเด็น เอายางร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงโทษที ลูโอ ไม่เอาลูโอไม่เอา เอาดูฟิตมาเป็น ดี พี เอส แล้วเหรอ โอ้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 โดนปั๊มยิงโป๊ะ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคได้อยู่จะตายเอา ฮิวก่อน เอาฟารา อะไรวะเนี่ย อ่าอ่าโอเค โอเคให้ฮิวก่อนนะ เดี๋ยวมาช่วยนะเพื่อนนะ ไปป่ะเพื่อนลุยป่ะ จะเข้าไปยังไงวะถามจริง หลับด้วยนะ โอ้ช่วยผมด้วยครับเพื่อนๆเออเรียบร้อย นะครับผมก็เรียกได้ว่า เป็น ที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันมีกฎหมายในส่วนของเรื่อง loot box อ่ะน่าจะมาจากเกมนี้ใช่ไหมเห็นที่มีคนพิมพ์บอกกันในในในแฟนเพจ Overwatch Thailand นะครับก็เลยนะ <laughs> นะครับอะไรผมก็บอกเฮ้ยเนี่ยไอไอตอนคือตอนนั้นคนเติมมันเยอะนะผมผมเชื่อว่าคือตอนนั้นอะช่วงที่เกมกำลังฮิตมากๆครับคือคนเติมมันเยอะจริงนะครับ เอ้า เอา อ่ะลุยไปเลยเพื่อนไป จะตายแล้วน่ะ ไปเข้าก่อน เอา ไม่เข้าเฉย ไปเพื่อนลุยมัน ไปค่อยๆฮิวไปนะครับ จริงเพราะว่ามี skin อะไรอีกนะ โอ้ย หลับไปเพื่อน มีในส่วนของอะไรนะ skin ที่แบบต้องใช้โทเค็นลีกอ่ะ เออก็เรียกได้ว่า คุ้มค่านะฮะเติมหมดกันเยอะอ่ะ <laughs> ผมกล้าพูดเลยเกมเนี้ยคือแบบ คือบาง skin บาง skin อ่ะถ้าคุณอยากได้จริงคุณต้องเติมแต่ถ้าไม่เติมแต่ถ้าไม่เติมในส่วนของ skin พวกลีกอ่ะก็สามารถ อ่าสามารถเรียกว่าอะไรนะสามารถเออดู Overwatch League แข่งก็ได้ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมเติมไปทั้งของทั้งเองนะรู้สึก เติมแบบเติมมามาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่าซึ่งผมเชื่อว่า content creator หลายคนหรือว่าคนทำ channel หรือว่าผู้เล่นหลายคนก็ต่างเติม นะเพื่อซื้อ skin คือเกมนี้ขาย skin ได้ดีมากนะยอมรับเลยเป็นหนึ่งเกมที่ขาย skin ได้ดีมากนี่ผมเล่นนี่ผมไม่ได้โฟกัสเกมเลยนะ <laughs> นั่งพูดไปเรื่อยฮะผมบอกเลย เอออ่าไม่โดนด้วย ฮันโดมูฟมาแล้วครับ ไปเพื่อน โอเคสวยมาก ไปเลยเพื่อนลุยไป สวยมากครับ อ้าวลงมาข้างล่างเลยเหรอเราโอ้ เย้ยโอ้โหตายเลยแต่เกมหน้าเราตั้งใจเล่นนะได้ไหม <laughs> เกมนี้คือเดินชิลจัดเออตอนนี้มอยล่ารู้สึกว่าในส่วนของ skill ภาคหนึ่งภาคหนึ่งยังเหมือนเดิมเนาะเออแต่ภาคสองนี่ รู้สึกว่าจะปรับด้วยนะเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันโกงเกินไปซึ่งมันโกงจริงนะไอ้ที่ลด damage อะสำหรับผมก็คิดว่ามันมันก็โกงโกงมากนะ โกงไม่เถียงเลยอะ Enemy turret destroy อ้าว อ้าวแล้วเพื่อนโอ้ดีนะไม่ล่วง ได้ตัวด้วยนะสวยอยู่ผมเสียวจะล่วงเลยตอนเนี้ย อ่ะโยนฮิวไปก่อน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสวย ฟารา ฟารามันยิงมานะครับผมเพลินๆไปแล้วกันฮะ เออก็ยังเต็มตัวเต็มพร้อมกันนะสำหรับใครที่ไม่ทราบนะ Overwatch สอง จะเปิดฟรี นะครับในวันที่เอ่อห้าตุลาคมเวลาไทยบ้านเรานะครับใครอยากเล่นใครอยากแบบ รอมาเล่นฟรีมานานแล้วนะครับก็ รอเล่นกันได้เลยนะครับผม เป็นหนึ่งเกมที่ GAMER ชาวไทยนะครับชาวไทยชาวเทศก็รอกันเยอะครับ Hammer Down สวยมากครับผมเออ Shatter ก็ได้สวยครับและนี่ครับยังได้อยู่ฮะ อุ้ยจะได้อยู่ ฮิวก่อนนะฮิวก่อน โมเดิร์นคอ อ่ะไปลุยเลยเพื่อนอ่ะ คือ boost แล้วอะยังไงก็ต้อง boost แล้วจัติกเลนฟอร์โบฟแล้วเรียบร้อยฮะไป point ต่อไปครับผม แม่กลับมาเล่นภาคหนึ่งก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> รู้สึกเกมมันไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เปลี่ยนตัวเล่นกันบ้างไหม เออเล่นถ้าเล่น มอยล่าจะฮิวทันไหมวะ เออเก็บ feeling หน่อยในส่วนของภาคสองนะก็ย้ำกันอีกทีวันที่ห้าตุลานะครับหลายๆคนก็ชอบถามกันเยอะว่าเอ้ยแล้วมันจะได้เล่นวันไหนจะรับฟรียังไงรอวันที่ห้าตุลาครับคุณได้เล่นแน่นอนไม่ต้องห่วงมีไม่ต้องมีเกมเพราะเกมจะเปิดฟรีนะครับผมเปิดฟรีภาคสอง นะครับผม ไปฮะโยนลูกบอลไป ก็ควรเล่นอันนามากกว่าเท่าที่ผมดู แต่ก็ได้อยู่ ไปแล้วครับ ฮีนนะฮีนฮีนฮีนมาก่อนฮีนมาก่อนนะฮีนโอ้โอ้ไม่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  เรียบร้อยข้างหลังข้างหลังอุ้ยจะกดติ๊กโอ้โทษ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 ภาคนี้ไม่มีรอภาคสองนะครับ <laughs> โอเคครับโยนมาก่อนนะรอภาคสองนะรอภาคสองนะโอเค รอภาคสองนะครับผมอะไรกันเนี่ยอ่าฮิวก่อนแล้วกันสวยฮะ นะเนี่ยจะติ๊กแล้วมีเอ๊ะกดจะติ๊กแล้วเอ้ยไม่ติ๊กไม่ได้วะอ๋อลืมมันไม่มี นะครับผม เพลินๆนะวันนี้ก็นั่งเล่นนั่งพูดคุยกัน นะใครมีความเห็นยังไงกับ loot box ก็คอมเมนต์มาได้ ซึ่งผมก็ ชิวๆอยู่แล้วเพราะว่าก็หมดไปเยอะฮะ <laughs> แต่ว่าหมดกับเกมที่เรารักนะครับผมไอ้ ช่วงหนึ่งนี้ถ้าเกิดใครเคยใครดูคลิปผมนะก็จะเห็นแบบคลิปเปิดกล่องเยอะมากครับช่วงเนี้ย ตอนนั้นเปเลยเปรัวๆเลยฮะช่วงนั้นอ่ะ เปจนหมดหมดเลยหมด <laughs> เงินหมดเลยทีเดียว นะครับผม อ่ะฮิวก่อน ชุบป่ะเพื่อนชุบป่ะ ไป surrender ลุยเลยเพื่อน ลุยเต็มที่อยากลุยเพื่อนลุยโอ้โดนฮุกโดนฮุกตายเลยนะครับผมผมว่าเล่นนามเดิมแหละนะ ตัวดีตัวเดิม แต่หลายคนชอบพูดอะไรนะพี่ก้องเล่นเมอร์ซี่แล้วครับโอ้อย่าให้ผมต้องไปแจกเลยครับนะฮะ <laughs> เป็นตัวละครที่ผม เล่นไม่ได้จริงๆนะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะฮะใครเขาอะไรหาตี้สเปคอ้าวมีคน <laughs> มีคนตั้งชื่อว่าหาตี้เหรอฮะ เพลินเพลินฝั่งนู้นเหรอ ฮะฝั่งนู้นอ๋อมีเออใช่ใช่ฝั่งนู้นมีลิงหวานใช่ไหม ไปเลยเพื่อนลุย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 
Scratch, you'll be fine.
อาฮิวไปก่อน incoming ไม่โดนไม่โดน จะติ๊กอีกแล้วเนี่ย โอเคฮิวก่อนฮิวก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆการเล่น sup เกมนี้ถ้าทีมโหดก็เรียกว่าสบายใจ นะครับแต่การที่มันมีโล่ก็ที่ผมบอกมันก็ใช้เวลาสู้กันนานในแต่ละในแต่ละรอบอะมันจะ fight กันค่อนข้างนานนะ มาเลยเพื่อน อุ้ยอุ้ยแล้วผมโดดไปหาทำไมวะงงตัวเองเหมือนกัน <laughs> ชนะแล้วมั้งถ้าเขาไม่เข้าอ่ะไม่เข้าชนะเลยนะ เลสเปกิตดาวครับ hammer down ค่อนข้างสวยนะฮะ เออชัตเตอร์สวยมากนะครับ เพลิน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 เรียกว่ามาเล่นส่งท้ายฮะเก็บ skin ครับช่วงนี้ใครที่มีเกมครับก็เก็บ skin กันด้วยนะครับเพราะว่าเกมจะไม่มี loot box ให้เรากันอีกแล้วในภาคสองนะแต่ภาคหนึ่งยังมีนะครับไม่ต้องห่วงนะภาคหนึ่งคุณยังสามารถยังสามารถฟาร์มยังสามารถเก็บกันได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจนกว่าระบบจะออกออกอ่ะนะ ซึ่งเก็บไปเพื่อนเก็บไปไม่ต้องรีบต้องร้อนนะมีเวลาก็เก็บไปฮะ อ่าชนะแล้วครับ <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็มานั่งพูดคุยแล้วกันนะในส่วนของตรงนี้นะซึ่งนะก็โอเคแหละฮะในส่วนของ นะเก็บ skin กันนะครับจริงๆผมว่าในภาคสองน่าจะมี skin อะไรใหม่ๆเยอะซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีเมื่อเกมเปิดและกันนะครับผมอ่าโอเควันนี้ก็มานี้แล้วกันครับวันนี้มานั่งเล่นพูดคุยกันชิวๆในส่วนของ Overwatch นะครับก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้โฟกัสเกมเท่าไหร่เลยคือเดินเดินยิงยิงพิวๆอะไรไปเรื่อยๆครับโอเคประมาณนี้แล้วกันครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไว้มีอะไรก็เดี๋ยวหยิบมาพูดคุยกันแล้วกันสวัสดีครับ